เอามาพี่น้องตบมือผู้บ่าวนะ โอ้ยกูว่ามันเร็กเก้บ้านสวนภาคสองหลด อันละทักนะอันมกหม่ำบ่อยอันกูรู้อยู่นะ เอามาปักสมัยกินได้ยังไม่ทันได้กินเข่าอยู่เลย โอ้จับมือนะบาทคู่บาท จับมือทำไมนะ
โอ้ยโจ๊กเรามาจับมือ
เนี่ยทำบาท เอาขางพี่จับขางพี่ดีกว่ากูเห็นอยู่เมื่อกี้มึงจกของพี่
ทางนั้นน่ะมันโจ๊กหาบังเนี่ยนะ
โอ้ยหาบังไง เหม็นพระปันดอกเจียวลืมทงมาโดดเลย
แฟนคลับแร็พอีสานตัวจริงนะเนี่ย
ขอบคุณอะไรครับผม
เออ
ดูเธอนางมั่นใจมากเลย
นะ
เธอมั่นใจมากเลยชีนะ ให้ตายสิกูแต่งมาหล่อสไตล์กูแพ้มึงเลยนั่นแหละ
น้องปั๊บ
อ่ะครับผม
วันนี้เรามาเล่นใกล้เชียงคานมากเลย
ครับผม
มีซิงเกิลที่ฮักสาวเชียงคานด้วยนี่ไม่ใช่เหรอ
มีครับมีครับ
เอาไม่พี่น้องไม่
มีมาฝากพ่อพี่น้องโดยเฉพาะเลย
ครับผม
อาสมุนอายุเสียงคานยกมือบังดู
โอ้สาวเชียงคานหลายอยู่ด้วยเนี่ย
โอ้ หลายอยู่ตอนละเนาะ ตากล้องไทยออกหนาขอได้ด้วยจะไทยตาหำขออะไร
เฮ้ยก็สิว่าคำเจ้าของใหญ่เนาะ
เอ้าสนุกของงานเพลงครับผม